สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องพูขัน ชาแนล อีกเช่นเคย แต่มื้อนี้พูขันบ่ได้มากินให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้อง พูขันถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆพูขันซื้อสลัดมาก็เลยมาถ่ายกับน้ำเต้าหู้พี่น้องมากินนำกันเด้อเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอันนี้กินแบบเบาๆพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมากินนำพูขันเด้อเนี่ยผักสลัดของเฮาค่ะมีอันน้ำครีมพี่น้องก็มีหลายอย่าง มีมัน มีไข่ มีหมักแตง ก็มีบักเขือเทศพี่น้อง กะหล่ำสีม่วง กับเต้าหู้นี่แหละพี่น้องบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง มาถ่ายอ้างพี่น้องซื่อๆเด้อพี่น้อง คิดฮอดพี่น้องบ่มีจักสิเฮ็ดคลิปอิหยังก็เลย ซื้อสลัดกับน้ำเต้าหู้มาก็เลยถ่าย ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมากินนำพูขันเด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็มากินนำพูขันเด้อพี่น้อง อ้าว คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆพี่น้องบ่มีหยังหลาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย